สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช่อง Petch_Handicraft นะคะ และสิ่งที่จะนำมาสอนในวันนี้ก็คือการทำ Paper Art ค่ะ ซึ่ง Paper Art นะคะ ก็คืองานศิลปะที่จะสร้างสรรค์โดยการใช้กระดาษเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพับกระดาษ การตัดกระดาษ หรือว่าการฉีกกระดาษเป็นต้นค่ะ และแรงบันดาลใจที่จะนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน Paper Art ในวันนี้นะคะ ก็คือเหล่าบรรดาดอกไม้เมืองหนาวจากสวนดอกไม้เมืองหนาวระยองค่ะ ซึ่งดอกไม้ที่นี่นะคะ ก็จะมีมากมายหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นดอก Hydrangea ดอกกุหลาบ ดอกทิวลิป หรือว่าดอกลาเวนเดอร์เป็นต้นนะคะ ซึ่งแต่ละดอกก็จะมีสีสันสวยงามที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนการทำ paper art กันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีกระดาษสีต่างๆ กระดาษ100 ปอนด์หรือกระดาษแข็ง ขนาด 29.5 เซนติเมตรคูณ 21 เซนติเมตร แผ่นรองตัด ไม้บรรทัด ดินสอ ยางลบ กรรไกร มีดคัตเตอร์ และกาวประเภทต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาวลาเท็กซ์ กาวสองหน้าธรรมดา และกาวสองหน้าแบบหนาค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือการสเก็ตภาพค่ะ ว่าเราอยากจะให้ผลงานของเราออกมามีหน้าตาแบบไหนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการร่างภาพลงบนกระดาษแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยก่อนที่เราจะร่างภาพตามภาพสเก็ตที่เราสเก็ตไว้ เราจะทำกรอบของชิ้นงานก่อนค่ะ เนื่องจากชิ้นนี้นะคะ เป็นงาน paper art แบบ 3 มิติค่ะ ก็คือจะเป็นผลงานที่มีความนูนออกมา โดยเราจะเริ่มจากการตีกรอบด้านละ1เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นเราจะร่างภาพในส่วนของ foreground ก่อนค่ะ หรือก็คือกรอบรูปที่อยู่หน้าสุดของผลงานนั่นเอง หลังจากที่เราร่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดแล้วก็ฉลุออกมาเลยค่ะ โดยเราจะใช้กรรไกรหรือมีดคัตเตอร์ก็ได้ตามที่เราถนัดค่ะ เมื่อเราตัดกรอบเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับขอบที่เราร่างเอาไว้1เซนนะคะ ซึ่งเทคนิคนะคะ ก่อนที่เราจะพับ ก็คือก่อนที่เราจะพับ เราจะนำปากกาที่หมึกหมดแล้ว มาขีดทับตามรอยที่เราร่างเอาไว้ เพื่อให้กระดาษเป็นรอยแล้วเวลาพับมันจะง่ายขึ้นค่ะ เมื่อเราพับเสร็จแล้ว เราจะยังไม่ประกอบให้เป็นกล่องค่ะ แต่เราจะร่างภาพดอกไม้ที่เราสเก็ตเอาไว้แบบคร่าวๆ เพื่อให้เรารู้ว่าขนาดของดอกไม้ที่เราจะพับจะเป็นประมาณไหนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำดอกกุหลาบค่ะ เราจะตัดกระดาษสีชมพูขนาดกว้าง คูณยาว 4 เซนติเมตร จำนวน 5 ชิ้น หลังจากนั้นให้หยิบขึ้นมา 1 อันค่ะ แล้วพับครึ่งหนึ่ง แล้วพับอีกครึ่งหนึ่ง เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมที่เล็กลงมา หลังจากนั้นเราก็จะนำมุมพับลงมาอีกให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม และเมื่อเราได้รูปสามเหลี่ยมแล้ว เราก็จะนำกรรไกรมาตัดให้เป็นโค้งๆเพื่อเป็นกลีบดอกค่ะ เมื่อกางออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ทั้งหมด 8 กลีบค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง 5 ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำมาตัดออกทีละชิ้นค่ะ โดยชิ้นแรกเราจะตัดออก 2 กลีบ ชิ้นที่ 2 ตัดออก 3 กลีบ ชิ้นที่ 3 ตัดออก 4 กลีบ ชิ้นที่ 4 ตัดออก 5 กลีบ และชิ้นสุดท้ายเราจะไม่ตัดออกค่ะ แต่เราจะผ่าครึ่งเพื่อนำมาม้วนให้เป็นส่วนในสุดของดอกกุหลาบค่ะ เมื่อเราม้วนส่วนในสุดเสร็จแล้วนะคะ อีก 4 ชิ้นที่เหลือเราจะนำมาทากาวประกบกันค่ะ เมื่อทากาวเสร็จแล้ว เราจะนำไม้จิ้มฟันมาม้วนกลีบของดอกกุหลาบทีละกลีบเพื่อให้มีความสวยงามอ่อนช้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราจะนำทั้งหมด 5 ชิ้นมาทากาวประกอบรวมกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำดอกกุหลาบของเรานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการทำดอก Hydrangea ค่ะ ซึ่งขั้นตอนก็จะคล้ายๆกับการทำดอกกุหลาบค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการตัดกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้น แล้วหยิบขึ้นมา1ชิ้นค่ะ หลังจากนั้นเราจะพับครึ่งหนึ่งและพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ และเมื่อได้เป็นสี่เหลี่ยมขนาดเล็กแล้ว เราจะนำมุมพับลงมาเพื่อให้กลายเป็นสามเหลี่ยมค่ะ และเมื่อมันกลายเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ เราก็จะนำกรรไกรมาตัด แบบในคลิปค่ะ เมื่อกางออกนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ทั้งหมด 4 กลีบค่ะ และทำแบบนี้ให้ครบทุกชิ้นที่เราตัดมาค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้ว เราจะนำดอกไม้ทั้งหมดมารวมกันเป็นก้อนเดียวค่ะ โดยเราจะนำกระดาษลังมาตัดเป็นทรงกลม เพื่อเป็นพื้นที่ให้เรานำดอกไม้มาทากาวรวมกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำดอก Hydrangea ทั้งหมดที่เราตัดเอาไว้นะคะ มาทากาวรวมกันที่กระดาษลังอันนี้ค่ะ เมื่อติดครบแล้วเราก็จะได้ดอก Hydrangea ที่เป็นพุ่มสวยๆแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการทำดอก lily ค่ะ เราจะเริ่มจากการตัดกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วพับให้เป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นเราจะพับครึ่งหนึ่งแล้วกางออกเพื่อให้เกิดรอยตรงกลางค่ะ เมื่อเราเห็นรอยตรงกลางแล้ว เราจะนำขอบทั้งสองข้างของสามเหลี่ยม พับขึ้นไปเพื่อให้เป็นดอก lily ค่ะ หลังจากที่เราพับขึ้นไปแล้วนะคะ เราจะนำกรรไกรมาตัดขอบที่แหลมๆสองข้างออกไปนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ดอก lily ที่สวยงามแล้วค่ะ เมื่อเราทำดอกไม้ครบตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบลงบนกระดาษ100 ปอนด์ที่เราร่างเอาไว้ค่ะ โดยในการประกอบชิ้นงาน เราจะใช้กาวสองหน้าทั้งแบบบางและแบบหนาค่ะ กาวสองหน้าแบบบาง เราจะใช้กับ background ที่อยู่ด้านในสุด ส่วนกาวสองหน้าแบบหนา เราจะใช้กับดอกไม้เพื่อให้ดอกไม้ดูนูนออกมาและมีมิติค่ะ โดยเราจะแปะกาวสองหน้าแบบหนากี่ชั้นก็ได้ตามความหนาที่เราต้องการให้ดอกไม้หนาขึ้นมาค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อเราประกอบดอกไม้เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะนำกรอบทางฝั่งซ้ายมือพับลงมา รวมกับทางขวามือเพื่อให้ชิ้นงานมีความเป็นมิติ และก็มีความเป็นกล่องค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพับลงมานะคะ เราขอเติมรายละเอียดของกรอบอีกนิดนึงค่ะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่ากรอบดูโล่งเกินไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย